โอเคครับอนะครับ อจาก Rabbit's Tale Part of Accenture Song งานที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ผมแล้วก็ทีมที่ทำงานนี้ทุกคนเนี่ยรักมันมาก ก่อนที่ไปดูงานกันผมอยากชวนดูก่อนว่า เพราะอะไรทีมผมถึงได้รักงานนี้กันนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นจากทีมนะครับ บางคนก็บอกว่าเออมันหยิบมุมเล็ก ๆ มาพูดได้น่ารักมากเลย บางคนบอกเออมันจริงหมดเลย จริงตั้งแต่บทยันนักแสดงบางคนบอกว่าเอ้ย มันเหมือนเราได้ส่งยิ้มให้ทุกคนอะ เหมือนส่งยิ้มให้ลูกค้า บางคนคนทำงานก็บอกว่าเออทำไปยิ้มไปด้วยนะฮะไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรทำอะไรอะไรทำให้เขาโลกสวยกันได้ขนาดนี้ ลองมาดูกันว่าบีฟงานนี้มันคืออะไรนะฮะ คนทำงานถึงได้โลกสวยกันได้ขนาดนี้ บีฟจากลูกค้าที่น่ารักนะครับ ลูกค้าโรบินฮูดวันนี้มาด้วย นะครับ ลูกค้าโรบินฮูดบอกและบิดว่า ช่วยชวนลูกค้าใหม่ๆ มาดาวน์โหลดแอป โรบินฮูดแล้วก็สั่งอาหารจากแอปโรบินฮูดกัน แต่ว่ายังต้องคำนึงไว้เสมอว่าเรายังอยากจะสื่อสารในวิธีการแบบโรบินฮูดที่แบบว่ายังคงไว้ซึ่ง brand image ของเรานั่นคือความเป็นร้านเล็กที่คุณรักนะครับ ร้านเล็กที่คุณรักนะครับ เราชวน new customer เข้ามาดาวน์โหลดแอป แล้วก็สั่งอาหารกับโรบินฮูด เราเจอ insight ว่าในยุค post covid มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือว่าราคายังคงเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจของคอน sumer นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยเช็คโปร บางคนเช็ค 3-4 แอปก่อนสั่งอ่ะ ทีเนี้ยเราก็คิดว่าเออถ้างั้นก็ต้องทำโปรโมชั่นแหละแข่งกับแอปต่างชาติ แต่ด้วยความที่เราเป็นร้านเล็กนะครับโรบินฮูดเป็นตัวแทนของร้านเล็ก ไม่ใช่แค่ brand image เท่านั้นแต่ vendor ส่วนใหญ่ของโรบินฮูดเนื่องจากตอนนี้เกิดมาก็ยังเป็น ร้านเล็กด้วย ทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเออร้านเล็ก โปรอาจจะไม่แซ่บเท่าร้านใหญ่นะครับ มี service ที่ดี เรามีความเป็นมิตร เรามีความจริงใจ แล้วเรามีเสน่ห์อะไรที่ไปสู้กับเขาได้บ้าง ซึ่งเราก็ไปเจอข้อหนึ่ง นั่นก็คือเวลาที่ เราจะสังเกตว่าเวลาร้านเล็กต้อนรับลูกค้าใหม่ๆ เขาทำยังไง เราเดินผ่านร้านปุ๊บเขาบอก กินอะไรจ้าสุดหล่อ อ๋อข้าวหมูกรอบจานหนึ่งนะครับป้าเอาไข่ดาวด้วย เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้เลย นะฮะ แล้วก็ มันจะมีอีกหลายๆคำมากๆเลยคำน่ารักน่ารักพวกเนี้ย กินลองทานไหมลูกหรือแบบไปสั่งจะเสียใจนะมีแบบ challenge มีคำหลายคำมากเลยเรารู้สึกว่าเออเนี่ย เราเอาไอ้สิ่งที่มันได้ผลบนชีวิตจริงแบบเนี้ยมาใช้บนออนไลน์ได้ไหม เราก็เลยลองคิดดูว่าเออ งั้นเราเอามาทำเป็น quote แล้วกัน ไม่ใช่แค่โค้ดส่วนลด แต่เป็น โค้ดส่วน love นะครับโค้ดส่วน love คือชื่อของแคมเปญนี้ ซึ่งมันเป็นแคมเปญที่เสิร์ฟความจริงใจนะครับ ผ่าน quote ที่ gen โดย แม่ค้าบ้านๆพ่อค้าบ้านๆร้านบ้านๆนะครับ ร้านจริงๆพวกเนี้ยคำบ้านๆพวกเนี้ยเราเอามาดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาสั่ง อาหารจากแอป Robinhood แล้วก็ เอาบีฟเนี้ยไปบีฟผู้กำกับเพื่อทำหนังโปรโมท quote นี้ ผู้กำกับนะครับคุณเคจาก House Ultra Bear ก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันผมว่ามันน่ารักมากเลยที่เราใช้อะไรจริงๆเนี่ยไป connect กับลูกค้าถ้างั้น ผมขออย่างนี้ได้ไหมผมขอไม่ cast นักแสดงด้วยร้านค้าที่เอามาใช้ในหนังเรื่องนี้ เรา cast ร้านจริงๆเลยได้ไหมเราไปดูว่าร้านจริงๆเขาแบบว่ามีวิธีการแบบว่า มีคำแบบไหนที่ใช้ต้อนรับลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าโรบินฮูดก็บอกเฮ้ยงั้นก็ดีเอาด้วยงั้น quote ที่เราจะใช้อ่ะเราเอามาจากร้านจริงๆพวกนั้นเลย มันเลยกลายเป็นโปรเจกต์น่ารักน่ารักที่วันนี้ผมขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดูนะครับ Quote ส่วน love จากโรบินฮูดครับ
ตอนไปสั่งข้าวอ่ะ เคยได้ยินคำแบบนี้ไหม
กินอะไรจ้าสุดหล่อ
ลองทานดูไหมลูก อร่อยนะคะ
ดูเมนูก่อนได้นะ ไม่สั่งจะเสียใจนะ
โรบินฮูดเลยขอเปลี่ยนคำเหล่านี้ให้เป็น quote ที่พิเศษขึ้น
HUDLOR
SUDLO
R กินอะไรจ้าสุดหล่อ
เอาอันนี้ก็ได้ครับแม่
เอานี้หมายถึงโค้ด
เอาเหรอ
หมายถึงโค้ดจ้ะลูกค้าใหม่โรบินฮูดใส่โค้ดบนแอปว่ากินอะไรจ้าสุดหล่อ
ลองทานไหมลูก
ไม่สั่งจะเสียใจลดไปเลย100 บาท
โค้ดส่วน love จากโรบินฮูดเพื่อทุกคนในมื้อนี้ได้สุขไปด้วยกัน
วันนี้เป็นลูกค้าใหม่ วันต่อไปเป็นลูกค้าประจำคุณแม่นะคะ
ฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับแล้วพอเห็นตัวเลข ว่า โค้ดส่วน love ชวนลูกค้าใหม่มาให้โรบินฮูดได้ถึง 250,000 new user จากโค้ดที่ถูกใช้ไป 10,000 ครั้งต่อวัน มันเป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจแต่สิ่งที่น่าชื่นใจกว่านั้นคือ เสียงตอบรับจากคอน sumer นะครับน่ารักมากโค้ดน่ารักมากแบบดูแล้วยิ้มผมแบบโลกสวยไม่แพ้คนทำคอมเมนต์จากคนทำเมื่อกี้ที่เราเห็นเลย ซึ่งตรงนี้แหละผมว่าจริงๆสำหรับผมนี่คือ success ที่แบบว่าเป็นรางวัลให้กับคนทำอย่างพวกเราแล้วกัน มันเป็นรางวัลที่ทำให้เห็นว่าวันนี้ สิ่งที่คนพูดอยากพูดได้ส่งถึงคนทำแล้วโดยที่เอาอารมณ์ของสิ่งที่เราอยากพูดอะไปถึงเขา 100% เลย ผ่านโปรโมชั่นง่ายๆผ่านแคมเปญโปรโมชั่นง่ายๆเรารู้สึกว่านี่แหละมันเป็นจุดที่แบบ เรารู้สึกว่าเราเป็นจุด success point ของเราในแคมเปญนี้เราก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของผมด้วยว่าทำไมผมถึงชอบแคมเปญนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าการพูดผ่านแม้มันจะแบบผ่านโค้ดโปรโมชั่นง่ายๆอันเนี้ย เราพูดกับคอน sumer ได้ใกล้ชิดมากเลยอะ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า ในวันที่วันนี้แบรนด์กับคอน sumer นะครับ เราสื่อสารกันผ่าน experience ที่มี layer ของ technological platform ซับซ้อนมากๆเนี่ย วันนี้ แบรนด์น่าจะใกล้ชิดกับผู้บริโภคได้มากขึ้นถ้าเราสื่อให้เขารู้ว่าเบื้องหลังแพลตฟอร์มนั้นน่ะ มันก็คนเหมือนกันนะที่คุยกับเขาอยู่ อันนี้คือคนเหล่านั้นครับ ผมขอบคุณทีม Rabbit's Tale ทุกคนนะครับ ขอบคุณทีม production ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าและที่สำคัญขอบคุณลูกค้าโรบินฮูดที่ให้โอกาสทำงานที่รักแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ